อุ้ยวัดไม่แน่นวะหลุดไหมเนี่ย โอ้
อยู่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 
ย้ำ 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 ย้ำ
ย้ำอะไรขนาดนะ
เดี๋ยวมันหลุด
เฮ้ย ดึงเกินไปแล้ว
อุ้ยหลุดพอดีเลย แหม เกือบไม่ได้แล้ว ตัวนี้มี หกเจ็ดขีดอยู่ นี่ครับ ปลาช่อนนา กัดเป็น กบยางปากหมานะครับ สีม่วง นี่ ของน้องเพชรบุรีครับ คันที่ใช้ก็จะเป็น คันอิเล็กต้า นูโวโปครับ ฝากผลงานไว้ด้วยครับ ถ่ายรูป